ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Live@G นะครับบ้านหลังใหญ่คนรักดนตรีนะครับก็ตั้งแต่ 6 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่มนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับก็อยู่กับ VJ CELEB พี่แหนมรณเดชสวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสัดีครับสบายดีครับพล
บสวัสดีครับวันนี้ สบายดีครับพี่นี่พี่หนาวนะเนี่ย
สบายดี เออผมยังงงว่าแบบว่าเขาให้ใส่ชุดแบบว่า winter มาก
แต่จริงๆพี่ถูกแล้วเพราะในห้องส่งผมจะบอกให้ว่าโอ้โหโคตรละหนาวเลยครับ
ถูกไหม เย็นมากตั้งแต่ผมมาจัดรายการทุกครั้งนี่รู้สึกกลับบ้านเป็นหวัดตลอดเลยนะแต่วันนี้ฝนตกนะข้างนอก
ใช่ วันนี้ข้างนอกฝนตกด้วยอากาศก็แปรปรวนด้วยนะครับก็
ผมงง ช่วงนี้งงเลยว่าหน้าอะไรกันแน่นะฮะ
นะมีสามฤดูนะตอนเช้านี่เย็นนะ
ใช่ เออ
พอตกสายๆปุ๊บฝนตกนะ พอบ่ายปุ๊บแดดออก
กลางคืนหิมะตกเลยเปล่าไม่รู้นะตอนนี้
เฮ้ยถ้าหิมะตกก็ตัวใครตัวมันนะ SMS Topic วันนี้พี่ ใครเป็นใครคือแรงบันดาลใจให้คุณหัดเล่นดนตรี
อือหืออาจจะเป็นพี่พล Clash
พี่แหนมมีไหมพี่แหนมตอนพี่แหนมเล่นกีตาร์ เล่นดนตรีอะไรเงี้ย
จริงผมชอบแคปตันนะ eric แคปตันใช่ชอบมากแล้ว
eric แคลปตัน Mr. Slowhand ใช่ไหม นี่
อยู่ดีเปลี่ยนคีย์เฉยเลยเพลงนี้งงมาก
นี่ตรงเนี้ยที่เด็ดของ
ใช่ตอนเริ่มหัวเนี่ย
ป๋าเขาเลย
ใครตั้งคีย์มาไม่ดีนี่งงเลยจะร้องเฮ้ย
<laughs>
ครับ
eric แคลปตันใช่ไหม
ครับชอบ eric แคปตัน
ตอนผมเด็กๆนี่ผมชอบเป็นวงพอโตมากับวงร็อก
วงอะไรวงอะไรวงอะไร
ก็จะมี X Japan
อ่าเอาพี่ก็ชอบนะไม่ใช่แฟน
X Japan นี่ตอนสมัยม.3 โอ้โหคลั่งไคล้มาก ชอบมาก
สองกระเดื่องผมจำได้นะโยชิกิแบบ
เป็น melodic แบบโอ้โหโยชิกิเก่งมากอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหเนี่ยแหละเรามันวัยรุ่นต้องชอบแบบนี้
เออเออ แล้วมีอะไรอีกไหมตอนช่วง
แล้วก็มีต่อมาก็จะเป็น Guns N' Roses พอมันเป็นเทือกๆนั้นก็จะเป็นพวก
การเซนโรสมีไหมอ่าอ่า
hair band ในยุคนั้น
อ่า
นะ eighty อะไรอย่างงี้ Guns N' Roses มี
อืมครับ
ใครอีกอะ เยอะอะในยุคนั้นอะแล้วเมืองไทย
เมทัลลิก้าอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่เมทัลลิก้าเจ้าพ่อ
อ่า
thrash อะไรอย่างนี้นะครับนี่ก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมและพี่แหนมก็หัดเล่นดนตรีด้วย
ใช่ใช่ครับยุคนั้นก็เล่นกันหมดนะช่วงวงแบบนี้ครับ
นะครับ ใช่ วงเป็นเรียกว่าวงที่ได้รับความนิยมเลยแหละครับ
นี่บอกถึงอายุแล้วอ่ะ
เฮ้ยไม่พี่
มาไม่นะไม่นะ
เพราะว่าผมโตมาเนี่ยจำได้เลยคุณพ่อเปิดเมทัลลิก้าแล้ว
อืมอืมอืม
เพราะว่า ตอนปี 1993 ตอนที่ผมเกิดเนี่ยก็เมทัลลิก้าก็เริ่มซาซาแล้วพี่
1993 เกิดปี1993เหรอ
ใช่พี่แหนมปีอะไร
92เด็กกับพี่ปีหนึ่ง
อ๋อ พี่แก่ผมปีหนึ่ง
ครับใช่ใช่
โอเคนะครับก็สูสีนะฮะก็ส่ง
นี่ก็ 20กว่าเอง
น้องที่ดูทางบ้านงงไอ้สองคนนี้มันเล่นอะไรกันวะเนี่ย
ครับ เฮ้ย เอาช่วงแรกกันเลยดีกว่านะครับ
MV Vote ครับ ผม
MV Vote นะครับ หัวข้อ MV Vote ของเรานะครับ
ครับแหมตะกี้พี่แหนมอาจจะใจร้อนไปนิดนึง
โทษ
ก็ขอโทษแทนท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเป็นวัยรุ่นไง เกิด92ใช่ไหมพี่อ่ะตอนนี้ก็20 ต้นๆ
92 92 20 ต้นๆเองไม่มา
โอ้โหกำลังแรงเลย
ก็รายการนี้ไม่ค่อยเรียกผมมาจัดผมเลยปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อหน่อย
ก็ตกกลางคืนเห็นไปขี่มอไซค์แข่งกับเขาอยู่อะ
ไม่ ผมไม่ได้อย่างนั้น จักรยานจะไม่มีปัญญาซื้อเลยตอนนี้
SMS ของเราวันนี้นะครับใครคือแรงบันดาลใจให้คุณหัดเล่นดนตรี
ครับวันนี้พี่แหนมหนาวเหรอคะ ผมว่าแล้วผมต้องโดนแซวเรื่องนี้แน่นอน
ตอนนี้เปลี่ยนเสื้อแล้ว
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะแต่ในห้องเนี้ยถ้าใครมานั่งจริงเย็นจริงๆผมว่าน่าจะสัก15องศาได้อะ
ไม่หนาวแล้วดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วร่างกายอบอุ่นแล้ว หนาวมากพี่หนาวมาก ผมอยากจะโพสต์ลงไปแบบในรายการคุณสรยุทธ์อะ บอก Live@G หนาวมาก แข่งกับลำปางกับเชียงใหม่มาหน่อย หนาวจริง
นี่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปหาตำรวจแล้วนะยุคสมัยนี้
เนี่ยพี่จริงๆมือผมเนี่ย เย็นป่ะ
นี่ครับแต่มือคุณนุ่มมากเลย นอกจากนุ่มแล้วยังเหม็นด้วย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็มาอ่าน SMS กันหน่อยดีกว่า
SMS ยังไงพี่ เฮ้ยพี่อ่านออกปะเนี่ยพี่เงียบนานเกินอ่ะเฮ้ย
ก็ละขำอันนี้
ไม่
พี่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์เลยครับร้องเพลงเพราะมากแล้วเสียงก็เป็นเอกลักษณ์มาก แล้วที่ทำให้ผมหัดเล่นกีตาร์เฮ้ยผมจะขำทำไมวะ
อ้า วพี่ขำทำไมอ่ะ พี่ขำทำไมครับ พี่แหนม
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ปูพงศิษฐ์เข้ามา ผมมีความหลังอะไรกับพี่ปูครั้งหนึ่งตอนผมไปซื้อเอ้ยนี่นอกเรื่องแล้วป่ะเดี๋ยวคุณอ่าน
ได ถือว่าพี่เป็น VJ Celeb
ผมเคยไปซื้อกีตาร์ครั้งแรกตอนเด็กๆเลย
ครับ
ผมไปขอเขาลองกีตาร์ พี่ผมขอลองตัวนี้หน่อย ปกติไม่ให้ลองนะครับน้อง พี่ปูพงศิษฐ์มาซื้อเนี่ย เขายังไม่ลองเลย ผมเลยจำชื่อปูพงศิษฐ์ได้เลยแหละนั่นคือวันแรกในชีวิตผมอะที่รู้จัก
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ผมก็งงเหมือนกันนะ
ร้านไหนวะเนี่ย
อย่าไปพูดเลย เป็นร้านที่ทุกคนรู้อยู่แล้ว
จริงเหรอ
อ่ะต่อ
เดี๋ยวนะวันนี้พี่แหนมนะครับกล้าพอไหมนี่เมโลดี้นี่ แรงบันดาลใจอ๋อแรงบันดาลใจที่คุณ
คือเราไม่พูดถึงเรื่องอะไรเนี่ยตอนนี้
ผมก็มึนไปหมดแล้ว
แรงบันดาลใจแรงบันดาลใจ
พี่ดันไปพี่ปูของสิทธิ์แกผมก็เลย
มีบางคนเป็นพี่ปู
แรงบันดาลใจนี่
พงศิษฐ์
วงโซคูครับเพราะพวกพี่เขาเท่มากจากนิกนครปฐมนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็แรงบันดาลใจที่ทำให้คุณหัดเล่นดนตรีนี่อยากให้ วง AB Normal
เอบีนอมอล เอมีนอมอลเป็นแรงบันดาลใจโอเค
<laughs> ผมว่า เพลงนี้ชักเละ
พูดอีกสักสองอันนี้พี่
อีกแค่สองอันเสกสักสองอันนี้คือ Linkin Park
Linkin Park
นี่เป็นวงอเมริกันครับแรปร็อกด้วยก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้น้องเขาอยากเล่นดนตรีนะครับผมแล้วก็
ครับ ครับผม
พี่แบงค์ Clash ครับชอบมากๆ
เพื่อนสนิทคุณ
เพื่อนสนิทผมเลยนะครับ
โอเค
อ่านไม่ออก 3 4
น่ารักดีนะ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งนี่เป็นอีกหนึ่งเครื่องดนตรีที่ได้รับความนิยมในตอนนี้พี่แหนม
เฮ้ยแต่ผมไม่เห็นเคยเห็นทรงนี้เลยนะ
ทรงนี้มันพิเศษนะปกติมันก็จะเป็นทรงแบบกีตาร์โปร่งอย่างเงี้ยแต่มันย่อลงมาใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
มันเป็นเครื่องดนตรีแบบ feel แบบฮาวายใช่ไหมแล้วก็แต่อันนี้เป็นของน้องนศพนายังกูลเนี่ยนศเดอะสตาร์เนี่ยเขาก็ทำอูคูเลเล่ของเขาซึ่งถ้าใครสนใจเนี่ยเขาขายเนี่ยเขาทำขายเป็นเรื่องเป็นราวพี่สามารถโทรไปสั่งซื้อแล้วก็จองกันได้ที่ 028179999นะครับก็ไปซื้อกันได้ก็ขอบคุณโอช้อปปิ้งมากนะครับผมที่เอามาให้เรายืมเล่นด้วยนะครับ
อ่า อืม ในของผมดูเออน่ารักดีมันมีสั่ญลักษณ์แบบพี่อยากจะบอกว่าพี่ซื้อไอ้เนี่ยนะมันเล่นตั้งแต่ตอนมันยังไม่ฮิตเลยตอนนั้นไปซื้อที่ญี่ปุ่น
สนุกพี เคยมียัง อุ้ยจริงอ่ะ
เออแล้วตอนนี้มันแตกไปแล้วตอนนั้นมันเล่นแต่มีความรู้สึกว่าพอเล่นไปเรื่อยๆอ่ะมีความรู้สึก
มัน
มันเบื่อคอร์ดมันน้อย
เบื่อ
harmony มันน้อยไปหน่อยอ่ะกับสีสายอ่ะมันก็เลยแบบว่าไม่ได้เล่นเลยแต่ตอนหลังอยู่ดีมาฮิตเฉยเลยผมว่าไม่ได้เล่น
ใช่ ใช่มันเหมือนกีตาร์ แต่ผมเคย ไปเจอชมรมที่เขาเล่นด้วยนะ โอ้โหเขาเล่นกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยคือเก่งเลยนั่นก็เก่งเลยอะไรเงี้ย
ซีเรียสเลยใช่ไหม คือผมดูใน YouTube ที่มันเล่นเพลงไอ้ While My Guitar Gently Weeps แบบรึ้งรึ้งโอ้โหเล่นกันแบบดีเลยอ่ะ
อันนั้นก็นะครับอันนี้ก็คืออยู่ที่ว่าอยากจะฝึกฝนอันไหนอ่ะก็ฝากไว้นะครับอูคูเลเล่อ๋ออีกอันนึงวิธีการตั้งสายมีน้องถามมานะครับก็คือสายเนี่ยมันคือการที่คาบคาโป้โปร่งเฟด
อ่ะ อ่าอ่า สี่ช่องห้าเสร็จฮะ
ช่องที่ 5นะก็คือ A
No G
G เหรอ
เอาอันแรกให้เอาสายล่างไอ้ใช่หนึ่งใช่ไหม
A A
A
G
no A E
A A E C G
A E C G คุณอย่าทำผมงงดิมันก็คือ
งง
นี่ไง
A E C G
A E C G
ใช่
A E C เอออันนี้มันผมต้องเล่น
คือไอ้นี่มันคือมันเราจูนกีตาร์ไม่ตรงกันสักเลยสักอันหนึ่งอะพี่วันเนี้ย
เนี่ย
นะ ซึ่งสายบนสุดเขาเล็ก
อ่าอ่า
สายเขาจะเล็กกว่าสายหนึ่ง
ใช่ใช่
กลับกันนะครับอ่ะก็ลองดูจริงๆแล้วผมว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะมีวิธีการจูน ก็ลองไปศึกษาดูแล้วก็ใช้ tuner จูนก็จะได้อูคูเลเล่หนึ่งตัวสามารถเล่นได้ก็จับ
ครับ อือฮึ
position คอร์ดกันใหม่นะครับอ่ะมาถึง
อ่า มาคำถามกันหน่อยดีกว่าจาก
คำถาม
Facebook แล้วก็
Facebook
มี Facebook แล้วจากอะไรอีกนะ
นี่เขา
SMS
มานี่ครับ คิดถึงพี่พลคิดถึงวง Clash อยู่นี่นะไม่ได้ไปไหน แกวงแตก
เออปัญหาเล็กนิดเดียวเอง
พี่ครับตอนผมโซโล่กีตาร์ตอนที่ผมไล่โน้ตขึ้นมาบนแถวสาย5สาย6มันจะมีบางโน้ตบอร์ดอะครับผมต้องทำยังไงให้นิ้วมันเร็วครับพี่
สายหกสายห้าคือสายบนสายใหญ่เนี่ยเหรอ
สายใหญ่มันบอดบอร์ดนี่คือกำลัง ใช่ไหมกำลังในการกด
อ๋อพี่รู้แล้วพี่มีวิธีหนึ่งคืออาจจะต้องซื้อกีตาร์ใหม่
เฮ้ย
นะ
มันลามปามขนาดนั้นนะพี่
อ๋อไม่เกี่ยวอ่ะ
มันเป็นกำลังนะเรื่องกำลัง
อาจจะเป็นไปได้หรือว่า แต่เชื่อไหมบางทีอุปกรณ์มันมีส่วนเกี่ยวเราก็ไม่รู้ไงที่น้องเขาถามมาเขาอาจจะแบบว่าตรงนั้นมันแข็งป่ะหรือว่าไงหรือว่ามันหรือ
คือ
fret มันอาจจะติดป่ะเวลามัน
อันนึงก็คืออาจจะจูนแล้วสูงเกินไปถ้าลึกๆถ้าสังเกตกีตาร์ลึกๆข้างในเนี้ย
อืม
ช่วงในเนี้ยอาจจะกดยากหน่อยเพราะมันห่าง fret พอสมควร
อืม
ใช่ไหมแต่ผมประเมินว่าอันดับแรกคือเป็นกำลังนิ้วก่อน ถ้าเราฝึกแล้วมีกำลังนิ้วที่ดีเนี่ยก็จะสามารถกดทุกเส้นได้ดีนะครับและเรื่องทำให้เร็วเนี่ยไม่มีทางลัดเลยครับน้องครับฝึกช้าๆครับฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวเร็วเองความเร็วมาเองไม่ต้องไปรีบเล่นแบบฉันต้องเล่นให้ได้120เลยอะไรเงี้ยไม่มีทางมันเหมือน
อืม อืม
นักกีฬามันค่อยๆฝึกนะครับอันนี้ต้องใช้ความสามารถของตัวเองและความพยายาม
แล้ว อีกเรื่องนึงคือความเร็วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าน้องๆอาจจะแบบว่าเล่นดนตรีมันเหมือนอาจจะแบบมีความเราเล่นเราต้องมองบอกตัวเองว่าเรามาเล่นดนตรีนะเราไม่เล่นกายกรรมเข้าใจป่ะคือบางทีแบบคือถ้าบางทีศักยภาพของคนหรือว่าร่างกายคนเนี่ยหรือวิญญาณคนมันไม่ได้เร็วเนี่ยแต่มันเล่นเพราะๆเนี่ยมัน
<laughs> เออ เออ
ไม่จำเป็นนะที่จะต้องไป มันไม่ใช่อ่ะมันแล้วแต่คนนะ
อ่าแล้วแต่
เล่นได้ก็ดีแต่ว่าแต่ไม่ได้ก็ไม่ต้องไปมันก็เป็นสไตล์ที่เราแบบเราชอบแบบช้าๆหรืออะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันไม่เป็นไรนะครับ
ใช่ อ่า นะครับ พี่แหนมคะเครื่องดนตรีแต่ละชนิดเล่นยากไหมคะโอ้โหอันนี้กว้างมากเลย เครื่องดนตรีแต่ละชนิดเอาอย่างนี้
ผมว่าที่ผมเคยเล่นมานะผมก็
ที่ว่าพี่ยากที่สุดของพี่ดีกว่าพี่เล่นมาแล้วยากที่สุด
คือจริงๆเล่นจริงจังมาที่สุดก็คือกีตาร์นี่แหละแต่ผมไม่ได้เล่นอย่างอื่นได้เยอะคือเล่นกีตาร์เบสเล่นกลองได้นะครับแต่ก็
อ่า อืม
คือยากที่สุดของผมก็คือผมเล่นกีตาร์มาเยอะสุดก็ต้องบอกกีตาร์แหละที่เคยเล่นมาแล้วให้มันแบบหลากหลายสุดก็น่าจะเป็นกีตาร์นะ
ยากที่สุด อยากรู้ว่าการเลือกเอฟเฟกต์กีตาร์ควรจะเลือกยังไงดีโอ้โหอันนี้ก็กว้างนะ
ว่างพี่ส่วนใหญ่เป็นคนเล่นเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยเครื่องไม้เครื่องมือน่าจะเยอะนะ
คือสุดท้ายแล้วอ่ะพี่มันก็จะใช้อยู่ไม่กี่เสียงหรอกในงานอ่ะ
เป็นยังไงบ้างเวลาเรื่อง อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไอ้พวกซอฟต์แวร์มันก็มีช่วยนะแต่พวกงาน part กีตาร์ผมก็แน่นอนเราต้องแตกตู้อ่ะ
อืม
เสียงต้องอัดจากตู้กีตาร์เสียง clean ก็ต้องหาตู้ที่ดีมาอัดอ่ะ
ตู้หมดเลยเหรอ
ตู้หมดเลยผมอัดตู้หมดเลย
เฮ้ยบางคนผมเห็นเขาแบบ plug-in แม่งเสียงก็ดีนะ
ผมไม่ชอบผมว่ามันไม่เนื้อ
เหรอ
อันนี้คือแล้วแต่นะแต่ผมโตมากับวงล็อกที่มันแบบว่า มีช่วงหนึ่งใช้ plug-in เหมือนกันนะพอไปเจอตู้อ่ะโอ้โหเนื้อมันแบบกีตาร์ไอ้ไมค์จ่อไปนี่มันแบบ
อืมอืมอืม
น้ำหนักมันต่างกัน
อ่า
ก็เลยทีนี้ก็หัวสูงเลย อะไรก็แล้วแต่ต้องผ่านตู้อ่ะ
ต้องเอาตู้เข้าไปอยู่ในก็หมายถึงว่าเอาตู้เข้าไปอยู่ในสตูแล้วก็เอาไมค์จ่อเสียงแตกจากตู้จริงๆที่บอกว่า
ต้องเอาตู้อ่ะ จอ
plug in หมายความว่า
จากซอฟต์แวร์
คือจากใสๆเข้าไปเนี่ยเสียบตรงเข้าคอมเลยแต่มีซอฟต์แวร์มันสามารถไปบิดให้มันเป็นเสียงแตกได้เป็นเสียงที่เป็นเสียงนู่นเสียงนี้ได้อะไรเงี้ยครับ
อ่า ใช่นะครับ พี่พลพอดีเพื่อนอยากซื้อกีตาร์โปร่งมีงบ 4,000 ช่วยแนะนำหน่อยนะ
อื
ผมว่ามันจะมีไอเนี่ยพี่ยามาฮ่า
ม เราบอกเป็นยี่ห้ออย่างนี้ได้เลยเหรอ
เออได้ไม่เป็นไรหรอกเออยามาฮ่ามันจะมีรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้นประมาณ
เอาเหรอ
3,300 3,400
ยามาฮ่าเป็นกีตาร์ที่เกรดดีนะครับ Fender อะไรอย่างนี้ก็ดีตัวแบบไม่เท่าไหร่ก็
แต่ Fender ไม่แน่ใจว่ามีรุ่นถูกหรือเปล่า แต่เท่าที่ผมเริ่มเล่นกีตาร์โปร่งครั้งแรกผมก็ซื้อยามาฮ่าเหมือนกัน
อ๋อ อืมอืม
3,000 ตอนนั้นผมซื้อประมาณ 3,100 3,300 ไม่เกินเนี้ยแต่เดี๋ยวนี้น่าจะแพงขึ้นแต่ผมคิดว่าไม่น่าเกิน
ครับ
4,000 บาท
จริงๆลองไปลองดูก็ได้นะที่เขามีให้ลองดูอันไหนถูกมือหรือว่าตั้งสายให้ตรงก่อนนะแล้วลองไป
อ่า อ่า
อันไหนถูกมือเล่นแล้วเราไม่หนักมากก็อันนั้นอะลองไปเล่นดูก่อนได้
อืม นะครับพี่แหนมก่อนที่เราจะจบรายการพี่แหนมตอนนี้เป็นไงพี่ชิ้นงานของพี่ไปถึงไหนแล้ว
ครับก็รอรอรอจนอ้วนจนผอมจนอ้วนเลยนะฮะนี่มีคนแซวผมนะบอกว่าใส่ชุดมาตั้งแรกที่ผมไม่อ้วนนะชุดก็ทำให้ดูอ้วนเออนี่ผมผอมแล้วใช่ไหมฮะ
อ่า ไม่อ้วน ชุดมันดูอ้วน โหนี่กล้ามเลยเนี่ย
ไม่ไขมันทั้งนั้นนะ
เอ้ย
ครับก็ตอนนี้ก็เมื่อวานนี่ก็เพิ่งทำเป็นแบบ
อ่า
screen test แบบ fitting แบบย่อๆอัลบั้มใหม่
อืมอืม
ซึ่งผมก็ห่างหายจากการทำอัลบั้มแบบโอ้โหนานนะเกือบ2 ปีแล้วนะที่แบบว่าไม่ได้ยิงมายิงเพลงมาเรื่อยๆบ้างเป็นเพลงละครที่เราไปเล่นอะไรเงี้ยแต่ว่า
อ่า ยิงเพลงมา อืม
เพลงเป็นอัลบั้มจริงๆก็ใช้เวลานานพอสมควรก็คราวนี้ผมก็กลับมาละก็เดี๋ยวตั้งใจทำเต็มที่นะครับแล้วก็คงได้ฟังกันเร็วๆนี้แน่นอนนะครับจะเป็น
อืม
ยังไงรับรองว่า คือเรา ตั้งใจทำอยู่แล้วอะเรา
อืม
คงไม่น่าจะผิดหวังกันนะครับผมครับ
อ่า นะครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณ
ตามกันได้
VJ CELEB พี่แหนมมากนะครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ที่มาร่วมจัดรายการกับผมนะครับเพราะว่าทางพี่นอกับพี่เคนก็ทิ้งผมไปแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าครับจาก
เดี๋ยว
Exact แล้วก็ Muji นะครับ Central Chidlom นั่นเองนะครับ
ครับผม
ซึ่งนี่เท่ไหม นี่เสื้อ GMM Music นี่เขาให้ Muji ทำนะ
อืมไฮโซมากขนาดนั้นไหนดูข้างหลัง
กันละ ไม่มีกำลังอยากจะ หยอดหน่อยนะครับวันนี้เรา Live@G ครับแล้วเราสองคนก็คงต้องลาไปก่อนนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มนะครับก็มีสาระทางดนตรีดีๆแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้ชมแล้วก็ได้ฟังกันด้วยนะครับวันนี้เราสองคนก็คงต้องลาไปก่อนนะครับพี่ครับ
ครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 และช่อง 33 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี